เอาแสงไหม ใครต้องการแสง เล่นแสงไหม เบื่อพรมคักพี่น้องเอ้ย แมวน้อยบ่เหี่ยวเด้พี่น้อง เขาหูทีแต่ว่าแมวแมวแก่น่ะ แมวแก่เขาจะเยี่ยวเนาะ ต้องรื้อพี่น้องเอ้ยรื้อใหม่เบิดเรือนเลย ซื้อบ้านก็บ่ได้อันนี้ดอกพี่น้องก็ต้องมาซ่อมแซมคือเก่ามันบ่ถูกใจเรา มันก็ต้อง เอาออกใหม่เบิด อันใดก็เลยเรารื้อออกเบิดเลย อัน แต่ว่ามันแม่นความอีหลีพี่น้องมันเอาไว้บ่ได้ดอก อัน พรมมันสกปรกพี่น้องทำความสะอาด แบบว่ามันดูดดูดฝุ่นทุกมื้อมื้อละสองรอบน่ะโอ้เขาบ่ดูปานนั้นเด้อพี่น้องแม่นบ่ล่ะ เมื่อยเด้พี่น้องแต่ดูแลหมาแมวนี่ก็เมื่อยแล้วแม่นบ่ลูกมันหลายตัวเด้เด็กๆนี่ สนุกสนานอยู่แต่ว่าอั่นอันความรับผิดชอบมันเยอะนะพี่น้องเนาะ มันต้องเฮ็ดให้บ้านสะอาดอยู่เสมอนั่นแหละมันอันแบบว่าเฮ็ดให้คนป่วยได้นะพี่น้อง ฝุ่นขวัญขนเขาหลายเนาะพี่น้องเทิงหมาเทิงแมวมันบ่ล่ะ มันต้องดูดฝุ่นอ่ะดึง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 อ่ะโดดคุบโดดคุบเร็วเร็วโดดคุบเลย กระโดดเลย คุบหนูคุบหนู กระโดดคุบเลยลูกอ่ะ โดดหนูโดดหนูโดดหนู โดดคุบหนูเลยก็จะเบิ่งเสียงมือ สัญญาณมือดูสิดูสัญญาณมือแม่ที่นี่แบมบูแบมบูคนสวย หนูสวยมากเลยลูก คนสวยเหมือนหางกระรอกเลย บ้านแมวดำอ่ะบ้านแมวดำ โอ้ยบ้านแมวดำโอเครุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่นี่คนนี้เอ้า แมวดำกระซิบก็โตแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยบ้าน บ้านแมวดำในป่าเขียว อืมฝุ่นมันฟุ้งเด้พี่น้อง จังว่าข้อยป่วยดูนั่นล่ะ แมวมันตะกบขึ้นแม่นบ่ล่ะ เออ แมวมันตะกบฝุ่นขึ้นเนาะ ฝุ่นมันฟุ้งเรานอนเล่นนั่นนะพี่น้อง บัดมันก็แล่นเล็บมันจิกขึ้นมา ก็เลยเว้ากันว่า สิรื้อใหม่ จ้างเขามาเฮ็ดบ้านใหม่อีกเด้พี่น้องเอ้ย อืมซื้อแนวมาใส่ใหม่ เอาเป็นยางบัดนี้ เอาแผ่นยางไคแหน่ อั่น ถ้าแม่นบ่จ้างเขาก็สิเฮ็ดเองดอกพี่น้อง แต่ว่าไปซื้ออุปกรณ์มา แผ่นยาง ยางเป็นลายไม้หั้นนะพี่น้อง อืม แล้วก็สิต่อเติมอีก ให้มันสวยถูกใจเขา อืม เห็นบ่ สัตว์เลี้ยงเยอะอะตุปุดตุปุดอะอะตุปุดตุปุดตุปุดอืม นี่น้อยๆนี่คือมักเสียงแท้วะเนี่ย เอ้า มันสวยเหรอลูก มันสวย ก็จะเป็นสีแดง อยู่ในคลิปคือเป็นสีชมพูว่ะแต่ว่าอันที่จริงมันเป็นสีแดงเลย ตึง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  เขามักล่อเขานะดีดมือดีดมืออ่ะเอามองสูงสูงสิลูกมองบนมองบน ไปไหนล่ะ อ่ะ อะไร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  วิ่งหัวชนกันเอาวิ่ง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  เอาวิ่ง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  หาไก่จอดนั่นวิ่งไปข้างบนโน้น ไปไปมุมโน้นไปมุมโน้นอ่ะ แสงเบิดแล้วบ่บัดนี้ ได้เปิดดูหลายมันก็เบิดตัวเนี่ย มันเบิดถ่านแล้วบ่ ถ่านเบิดแล้วตัวลูกจีจี้ ถ่านเบิดแล้ว เอาเครื่องเล่นไปไหนหมดบ้างคะเอาเครื่องเล่นมาไปเร็วๆในห้องนอนหน่อยไป ไปนอนถ่า นอนถ่าเล่นเนี่ย อ้าวมันคือบ่ติดมันเบิดแล้วตัวละลูก ถ่านเบิดก็เป็นบัดนี้เอา เปิดเบิดมื้อน่ะให้แมวเล่นมื้อนี้ เล่นกับแมวมันก็เบิดนั่นตั่ว จับหน่อยอ่ะจับมือหน่อยเร็ว อ๋อเหมือนกันเลยเนี่ย อืม แม่ขอจับมือหน่อย เอ้ยดำสนิทเลย ดำสนิทเลยแมวดำนะตัวนั้นยังเป็นตาหักนะ ตอนนั้นมันมีขาวผสมไงใส่ถุงเท้าน่ะ บ้านนี้มีใส่ถุงเท้าอยู่สี่ห้าตัวเฉพาะใส่ถุงเท้านะ และแมวดำสนิทก็ห้าตัวแมวลายอีก สามตัวใช่ไหมลูก หมาเจ้าอีกหนึ่งตัว แมวสีเทาอีก เอา